ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็จะมาแกะวัสดุที่ผมสั่งซื้อมานะครับ มาดูข้างในครับว่าข้างในจะเป็นอะไรครับ มาลุ้นกันครับ เพิ่งซื้อมาส่งมาถึงครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ คือ สั่งของมาหลายอย่างครับ เช่าทั้งพระทั้งเหรียญครับผม รับเช่าจริงครับผมซื้อจริง ราคาหลักร้อยหลักพันครับหลักหมื่นผมไม่มีเงินซื้อครับ ผมเล่นแต่พระย่อยครับ แพงสุดคือหลักสี่ห้าพันครับผม
Wow.
เดี๋ยวเรามาแกะชมกันเลยครับว่าข้างในมีพระอะไรครับผม นี่ครับแกะมาแล้วครับผม อยู่ในสองซีลอย่างดีครับ อ่าเป็นเหรียญครับผมไม่ใช่พระครับเป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับที่ผมซื้อครับพศสองพันห้าร้อยครับกับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ นี่ครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับผม นี่ก็พศสองพันห้าร้อยครับผม เหรียญนี้ครับ เดี๋ยวเรามานับกันครับว่ามีกี่เหรียญครับทั้งหมด เดี๋ยวเรามานับกันเลยครับ หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเหรียญครับทั้งหมด ทั้งหมดมียี่สิบหกเหรียญครับ มีทั้งพศสองพันห้าร้อยครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับผม ครับก็ต้องขอกราบฝากร้านพระเครื่องช้างเมืองสุรินทร์ด้วยครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยครับ ชื่อช่องว่า ช้างเมืองสุรินทร์ Channel ครับผม ฝากช่องเล็กๆด้วยครับ ช่องน้องใหม่ครับผม ฝากพี่ทุกท่านด้วยครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆท่านทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาครับผม คิดเงินขอได้เงินครับ คิดทองขอได้ทอง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอถูกรางวัลใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ